แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อัปเดตล่าสุดวันนี้นะคะครม.ลุยแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเห็นชอบร่างพรบงบ 1.22 แสนล้านชงเข้าสภาต่อไปนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมของวันนี้นะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มติครม.ล่าสุดวันนี้ 9 กรกฎาคมนะคะ เห็นชอบร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม 1.22 แสนล้านบาท เดินหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทผอ.สำนักงบเผยชงเข้าสภาวาระแรก 17 กรกฎาคมนี้นะคะ ตั้งกมธ.วิสามัญ 32 คน คาดประกาศใช้ได้ในปลายเดือนสิงหาคมนี้ ล่าสุดนายเฉลิมพลเพ็ญสูตรผู้อำนวยการสำนักงบประมาณก็ได้อัปเดต ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันนี้นะคะ 9 กรกฎาคม ว่ามติที่ประชุมครม.ล่าสุดเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติหรือพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี 2567 วงเงิน 1.22 แสนล้านบาท เพื่อดำเนินโครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยหลังจากนี้จะเสนอให้สภาผู้แทนพิจารณาในวาระแรกขั้นรับหลักการในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะคะ สำหรับการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบ งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมเบื้องต้นในที่ประชุมครม.ก็ได้เสนอให้มีจำนวน 32 คน น้อยกว่าการพิจารณาร่างพรบงบประมาณทั่วไป รวมถึงระยะเวลาในการพิจารณาอาจใช้เวลาไม่นาน อย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับอำนาจการพิจารณาของสภานะคะ โดยปฏิทินงบประมาณกำหนดไว้คาดว่าสภาจะพิจารณาเสร็จวาระที่ 3 ปลายเดือนกรกฎาคม หรือภายในต้นเดือนสิงหาคม และคาดว่าปลายเดือนสิงหาคมจะสามารถประกาศใช้ได้